ไม่อร่อย มันเหมือนขี้ปาก
รูปหลังให้ฉันเริ่มแขน
ที่เธอเป็นอะไรของเธอ นี่เรามาถ่ายคลิปกันนะ บอกหูบอก
แขนคำใหญ่
เว้ยเว้ย
ก่อนจะไปชมคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจาก Bawaeksakon ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมบ่าวเอกสกลนะครับ วันนี้ผมจะพามากินซูชิหน้าต่างๆนะครับ มีมากมายเลย วันนี้เราจะ ASMR กันนะครับ ว่ามันจะอร่อยแค่ไหนนะครับ อยู่กับน้อง
ผักบุ้ง
อยู่กับน้องผักบุ้งไมเนอร์นะครับ วันนี้เรา
ไปกิน
มา กินกันครับ
อันนี้เงียบๆเลยใช่ไหม
ที่เปิดอยู่ไหนแล้ว
อะไรนะ
ที่เปิด
โอเค
ที่เปิดไม่มี เอาที่เปิดมาด้วย ขอที่เปิดด้วย ที่เปิดมาแล้ว โอเค
เดี๋ยว โอ้ my god
กินได้เลย
ไม่เอาใส่น้ำอยู่ นี่ดู ทุกท่านคงจะมา เป็นอะไรมากไม่พ่อเอก
มีเบียร์หน่อยก็จะจ้าวกว่านี้นะ
พ่อเอกอยากกินเบียร์ไม่ได้นะเขาไม่ขายเบียร์
เอาหรอ งานเข้าแล้ว
งานเข้าแล้ว
เอาอะไรดีก่อนวะ
กินอะไรก็ได้ไหม
เอาไข่นี่แหละก่อนเลย
โอ้โห
เอาที่จุกหนักหนักหนัก
มักด้วย นี่ อยาก สาลาย
อันนี้ไข่อะไรนะ ไข่ทองคำใช่ไหมเนี่ย
ไข่ทองคำที่ไหนไข่กุ้ง ใกล้เกินไปไหม
ขอนี้หน่อยนะ เอาหนักๆเลย
มันไม่ค่อยอร่อย
อืมมือชาเลย
ขอนี้หน่อยนะ
บัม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 
อันนี้อะไร
เหรียญ
อะไรอ่ะ โอ้ สุดยอด โอ้ยชีเดส โอ้ยชีเดสค่ะโอ้ยชีเดส
เราจะมากิน
อือหือ
แต่ทุกคนมันไม่ใช่เหรียญ นี่มันไม่ใช่เหรียญนะเหรียญของปลอมมันเป็นช็อกโกแลต นี่ มาทุกคนมาดูกันเลย
ทำไมมันไม่ชัดเลยอ่ะ โอ้ทำไมมันไม่ค่อยชัดเลยวะ โอ้ย my god โอ้ยชี
อือหือ
วิอะไรเข้า
โอ้น้ำตาฉันแตกเลยโอ้ my god โอ้น้ำตาฉันแตกเลย โอ้
โอ้ยฉันต้องขอโค้กก่อนนะเพราะว่า น้ำตาฉันแตกมากเลยนะ
อันนี้
เอาฉันแก้วโอ้ย
อ๋อ โอ้ my god โอ้ เดี๋ยวฉันซูมไม่เห็นก่อน โอ้ย
มีการดูดด้วย
ต่อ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  ไข่นี่แหละ
แซ่บมากเลย อันนี้น่าจะ เปลือกกุ้ง
โอ้ย มันไม่เหมือนลาบต้มก้อยที่ฉันเจอเลยนะ
นี่ดู นี่
อืม
มันไม่ใช่ปลา แต่ว่ามัน กุ้ง
อืม
กุ้ง มีการไอด้วยแฮะ
อ๋อ อืม อืม
โอ้ย สุดยอด อะไรต่อเนี่ยเอ้ยอันนี้ทำไมมันมีข้าวเหลือ อันนั้นมันไปไหน
ฉันกินง่ายอ่ะ
โอ้ยฉันขอกินนี้ด้วยแล้วกัน อ๋อฉันต้องขอพักวาซาบิไว้ก่อนนะเพราะว่าฉันน้ำตาแตกแล้ว โอ้ย
อุ๊ยขอกินด้วยสิมันอร่อยนะ
อืมตกด้วย
ฉันต้องขออันนี้ด้วย
อื
นี
ม่อืมอืมอืม
ที่จริงมันเป็นแบบนี้ อุ้ยแซ่บเด้อบาเทน เพจขอจิ้มอันนี้หน่อยดิ
อืมอืมอืมอ่ะ
ไม่มีใครจิ้มเลยอ่ะ
อืม
แต่เราจะต้องเอาอันนี้ออก อิท
โอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
อร่อยมากเลย ดู
แปลกมาก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ
ขอเชิญเล็กๆกันแล้วกัน
ดี ละลำแบบอันนี้ก็เหมือนกันนะ
อืม
อาหารติดปากเลยอ่ะ
อืมลืมโควิดไปเลย
หยุดคือ เฉยๆ
โอ้ my god ฉันต้องกินคำใหญ่ๆอย่างนี้ได้เลย
นี่นี่นี่ดูดู
โอ้นี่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 
อันนี้นี่พอด้วย
ต้องเข้าใส่
ดู ดิตายแล้ว ใส่วาซาบิเยอะๆเลยอันนั้นอะ
เอาใหญ่ๆเลย
ไม่ค่อยชอบวาซาบิเนาะมันเผ็ด นี่เราจะมากินอันนี้กัน
โอ้โหแต่กินน่าอร่อยมากเลย
มันไม่ค่อยอร่อยเลย ไม่ค่อยอร่อยเลยอันเนี้ยเอาไปไว้ตรงไหนอะ ไม่อร่อย มันเหมือนขี้ปาก
รูปหลังให้ฉันเริ่มจนแขน
ที่เธอเป็นอะไรของเธอ นี่เรามาถ่ายคลิปกันนะ บอกหูบอก
ฉันแค้นคำใหญ่
เว้ยเว้ย ดื่มโค้ก เดี๋ยวคราวนี้เราจะชนแก้วกันนะ มาชนแก้ว น้ำเหลือนิดเดียว เต็มปากเลย
น้ำหมดใช่ไหม เดี๋ยวจะเสกน้ำให้ อ่ะ น้ำมา
น้ำมา ไม่ใช่แล้วคนหยิบมาให้ชัดๆเลย นี่คือแม่ของเรานะคะ หน้ากลมๆเหมือนไข่อะค่ะลูก
อ่ะต่อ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 
น้ำเยอะไปหน่อยเปล่า
เราออกอ่ะ กินต่อมันจะหมดแล้ว เราคงกินไม่หมดหรอกเราต้องเอาคืนเขาแล้วล่ะ
ทำไมอะ
เพราะว่ามันเยอะเหลือเกิน โอ้ย
ให้แม่ของเรากินค่ะทุกคน
โอ้แม่เจ้า โอ้ไม่ต้องแล้วเราต้องเอาคืนเขาอันนี้คืออะไรนะ อันนี้คืออะไร นะ
แม่อันนี้อะไร
ฉันกินฉันยังไม่รู้จักเลย ฉันเหมาะกับลาบต้มก้อยมากกว่า
ลาบต้มก้อยทุกคน
ฮะ
ดูสิลาบต้มก้อยทุกคน
โอ้แม่สาวน้อย โอชากิชาเลมอนเดือดเป็ดโอชิเหมือนเดิม
เธอต้องพูดพ่ออยากต้องพูดว่าขาด้วย
อ๋อ ค่ะ โอเค
พูดว่าขาตลอด
อ่ะ วันนี้อ่ะ
ทุกคนดูเพื่อนเรานะคะทุกคน
อื ม
แซ่บบอ
น้ำตาฉันแตกอีกแล้ว
กินวาซาบิ
อืม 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 รูปดังให้ฉันด้วยฉันแค้นแล้ว
โอ้โหเป็นอะไรมากเป็น ไปโรงพยาบาลไหม
อืม
สาหร่ายเนี่ยเธอจานให้หมดเลยนะ ฉันพอแล้ว มันเริ่มจะอิ่มแล้ว นี้ทำไมเธอไม่กิน ปลาแซลมอนเนี่ย
เธอเอาเธอออกไปเลย เธอเอาอันนี้ไปเลย เราจะมาลองกินอันนี้กันดูค่ะทุกคน ทุกคนดูสิ
อ่ะ ฉันจะเอาตรงนี้ให้ได้
คิว นี่ตักอันนี้มาสาหร่ายนวล สาหร่ายค่ะทุกคน
อ่ะ ชนสาหร่ายนะชน
ดู การชนก็เป็นจ้า
อ๋อ
ทุกคนแซ่บบ่
โอชี่
ฮะซีเรียสเหรอ
โอชี่พูดดิ
โอชิ เอาหันหน้ามานี่ก่อน โอชิ โอชิ
โควิดทำ เหตุแท้
อะไร ตดจะแตกเหรอ ขี้จะออกเปล่า
ต่อ
ต่อ
ยังไหวยังไหว
ต่อเลย
ต่อ
นี่ ไข่กุ้งนะคะ นี่นะวู้ดูเส้นมันสิเส้นเหมือนปลาหมึกมากเลยอ่ะทุกคน ใส่ซอสนี่ หยด หยดเละท่า
ฉันเริ่มจะเคี้ยวไม่เข้าแล้ว
ทำไม
ว่าท้องเริ่มเต็มแล้ว
ฮะ มันเต็มแล้วทำไมต้องกินเยอะล่ะ กินนี่ ว้าวทุกคนดูสิ มันเป็นแม่เลย
อ่ะสาหร่ายอีกกันแล้วกัน เรากินจะกี่คำแล้วเนี่ย
เรากินไป 10 ฟอง
มันกรุบๆนะ
อันแล้ว
สาหร่ายอะไรเนี่ยสาหร่ายอะไร สาหร่ายมาจากไหน
ติดใจมาก
ผมขอเบิกโค้กอีกก่อน
โอ้กินโค้กด้วยค่ะทุกคน โค้กหมดแล้วมั้งเพื่อน เอาน้ำหน่อยไหม ไม่เอาเนอะ แซ่บนะคะทุกคนอาชนแก้ว
โอ้ย หนาวเหลือเท่าไหร่
มา
เหลือแต่ข้าว เหลือแต่ข้าว
กินยังไงให้มันเหลือแต่ข้าวทุกคนบอก ทุกคนดูเอาว่ามันทำไมเหลือแต่แค่นี้
โอ้ยขอวางมือก่อน
ลาแล้วนะคะบอก ลาเถอะอิ่มแล้ว แป๊บนึง
จากที่ว่า ซูชิประมาณ20กว่า20กว่าก้อนนะครับเหลือเท่านี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 22ก้อนเหลือประมาณ8ก็เต็มแล้วครับเต็มที่แล้วครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ฮัลโหล